เป็นมาว่าแล้วนะคะ
อันนี้ไม่เกิดขึ้นมาเลย
ไม่ไม่หาความเชื่อ แบบ
พฤษภาตีเดือนบ้าง
เหยียดขา
ไปไป
มาเล่นตลาดไทยลาวครับผมมื้อนี้นะพาลูกพาหลานมาเล่นตลาดไทยลาว เออ ไปหาซื้อหวกมาหมก <laughs> ซื้อหวกมาหมกก่อน อาหารตามฤดูกาลเนาะ หมกหวกก่อนน้องไอเดียว่ากินหมกหวกก็ซั่นสิซื้อมากินด้วยกันเด้อมื้อนี้เด้อหมกหวก เออซื้อน้องงัวมาพร้อม อ่าตอนนี้ติดไฟแดงอยู่บ่ได้ไปอยู่ รอไฟแดงจักหน่อยก่อน พัดลมแห้งเพิ่นปิดพัดลมกัน ไฟแดงทางนี้คือโดนเลยเนาะ ไฟแดงทางนั้นว่าแต่บ่โดน โอ้ยบ่ฟาดหัวเฟียง ห่างเห็นเนาะหมอขอต่อนี่นะมันบ่ดีนะต่อ มันต่อมันนี่บ่ดี โอ้รถก็หลายแท้มื้อนี้เนาะ ตลาดไทยลาวเนาะรถมันหลายๆ
มีสุขภาพอะไรไงจ๊ะ อยู่ประเทศลาวอันสูง
งานศาสตร์แต่คันนี้ เออเดือนสี่เดือนห้าเนี่ย อยากไปทางอื่นนำนะ อยากทำเบิ่งตึกไปทางนี้นะ โอ้ฮอดวงเวียนแล้วตัวนี้ ฮอดวงเวียนแล้ว วงเวียน ชึบชึบเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เข้าทางไหนเข้าทาง หืม มีคนทำกันล่ะ มีน้ำโขงมีบ่ ไปทางไหนเนาะเนาะ ทางไหนล่ะ ตามหายายใบกัน เอาแล้วล่ะบ่ อ๋อ เด็กน้อยทางไหนล่ะเด็กน้อยไหม บ่ ไปทางไหนล่ะ เห็นบ่ล่ะ ไหนล่ะ มาเรียนเองนะ โอ้ยหลานหน่อยก็มาเรียนที่นะ เอาไว้เอาของไว้ด้วย พากันเล่นหยังบัดนี้ หือมาเบิ่งหลาน หลานพากันเล่นหยัง เล่นหยังอันนี้ ใส่ใส่ใส่เบิ่ง เอาหยุมได้บ่ ตกปั๊บ
เอาที่เอาลงทู หยอดตรงไหนอะคะ
อ๋อมือคืออ่อนแท้
ว้า
อ๋อ หยุมก็บ่ได้ นี่แม่นี่แม่หยุมเอานาฬิกานี่บ่ได้
โอ้ยเคยได้แล้ว
นี่ หลานพากันมาเล่นเนาะ เอาหยุม
มันบ่ได้แน่เลย
โอ้มันค่านี่
บ่ได้
เออมันค่านี่
อืม
<laughs> หยุมบ่ได้จักอันหยุมก็บ่ได้จักอัน ขอเงินไม่ใบอีกแล้ว <laughs> ไปหยุมมันบ่ได้จักอันเนี่ย อื้อพากันมักคักนิดหน่อยนะ เนี่ยของเล่นมักเล่นนักเล่น <laughs> แนวบ่ได้กิน อ๋อเราเพิ่นมักเล่นเนาะ อืมแม่นหยังล่ะนี่ ฮ้อน พากันมักคัก เปิดกุญแจจกเอาเลย
มาได้บ่ ได้
เปิดกุญแจจกเอาโลด อย่าปีกอย่าปีก อย่าปีกแค่นั้น เอาหยุมมันจึ๊บ เรียบร้อยกำแน่นๆ โอ้ยเฮ็ดมือลอยโพดเนาะ
ของนี้ค่ะมันของกับเสือกหรือเปล่าอ่ะ
เอากุญแจนะกุญแจเปิดเอาเลย
อุ้ย
<laughs> กุญแจเปิดเอาเลย
มีแบบพวกกุญแจเลย ไม่ได้เลยรถ
อืม หลานอยากเล่นครับ อืม เอาเพิ่นบ่กลับง่ายบ่
เงินเขาแม่ ว่าแล้วฮ้อนเลยไป
ปะกลับ
รถละฮ้อน
กลับบ่ กลับ
ไปไป
กลับ
เราเรียนนึงเราเรียน
เออแนวเล่นแล้วบ่กลับมันจ้ะ โอ้ย แล่นหาแต่แนวเล่นนี่ หลานสาวลุงศักดิ์หาแต่แนวเล่นเด้อพุ่นน่ะ ได้ตุ๊กตา อันตุ๊กตาอยู่บ้านก็หลายอยู่ อืมเด็กน้อยเขาละมักตุ๊กตาเนาะ <laughs> บ่ได้จักตัวแม่นนะ ปะปะปะกลับคันบ่ได้บ่ได้กลับเลยเฮา บ่ได้กลับเลย <laughs> เอาเทื่อของ ไปกลับไปหารถบ้านเฮา ไปกลับพี่น้องบ้านนี้ ไปแล้ว ย่างไปแล้ว โอ้ร้านทอง ร้านทองมาเฮา เอาร้านทอง ไปออกไปแล้วพี่น้องบัดนี้ ออกไปแล้ว ครับ
ยังอีก
เอาหยัง
ห่วยนี่บ่เห็นอยู่ข้างในเห็นหรอ
จักแล้วไปแวะปั๊มน้ำมันไปสิไปปั๊มน้ำมันอยู่ โอ้แดดร้อนแฮงพี่น้อง ป๊าด ออกจากบิ๊กซีมาแดดมันร้อนคักแท้ เนาะ ร้อนคักร้อนแน่ ไปไปไป อืมพี่น้อง ไป กลับพี่น้องกลับเนาะบัดนี้ เท่านี้แหละครับผม ร้อนร้อนแห้งไปขึ้นรถเฮากลับ เท่านี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์ Channel เด้อ นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม เอาดู หรือไม่กินเลยกินมันสิออก เออเก็บไว้ <laughs> โอ๊ยไปกินบ้านเลย เข้าแอร์เนี่ยแล้วก็เหม็นตึ๊บแล้วคือ อ่าฮะ ไม่กินอาหาร